มีผมคนเดียวที่ที่เป็นหลักในการที่จะให้คน หลายพรรคการเมืองในการที่จะ
ไฟฟ้าเพื่อเด็กและเยาวชนเหมือนที่ท่านพูดเมื่อกี้ดังนั้นพวกเราทุกคนก็ขอกราบขอบพระคุณท่าน
บาลต่างๆเนี่ยนะ มาต่างบริการอยู่ในปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหกนะครับนะ บุหรี่ไฟฟ้ามันยังพอที่จะ ยับยั้งแก้ไขหรือปล่อยมันเสรีตายแน่นะ หมดไปแต่น้ำนะถ้าความลำบากความเป็นที่ร้อยร้อย ก็ติดได้ในกลุ่มเด็กนั้นในการที่รัฐบาลก็ได้ ไม่ได้แต่หนังโคดาว ช่วยอย่างยิ่ง
คุณหมอก็เลยเอมาตลอดว่าคนโคราชไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าเราก็ทำเราเข้าเข้าศักยภาพเล็กๆ
ถามมีส่วยส่วยก็มาเกี่ยวข้องไหม อาจจะคนนั้นยศยศว่า ไอ้ไอ้ที่มันเปิดขายกันได้ต้องต้องตรวจทั้งหมด
ตัวนี้นะครับ ได้ครับ ไฟฟ้ากับเยาวชนไทยครับ
ครับ เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านั้นผมถือว่า เป็นมหันตภัยที่สำคัญอันหนึ่งของสังคมไทยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มเด็กและเยาวชน เพราะเวลานี้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันแพร่ระบาดไปทั่วโลกนะครับบางประเทศนี่อัตราการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยสูงในเด็กและเยาวชนเนี่ยสูงกว่าผู้ใหญ่ซะอีกนะครับสำหรับประเทศไทยก็เป็นเรื่องที่น่าวิตกเป็นอย่างยิ่งเพราะว่ามันได้แพร่ระบาดเข้าไปในโรงเรียนชั้นประถมชั้นมัธยมนะฮะ แล้วก็มีอัตราการสูบบุหรี่ของเด็กเยาวชนตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่าภายในเวลาเพียงหนึ่งปีเท่านั้นนะครับซึ่ง ในบุหรี่ไฟฟ้านั้นนะครับ ไอระเหยของบุหรี่ไฟฟ้ามันคือสารเสพติดคือนิโคตินนะซึ่งนิโคตินนี่เป็นสารเสพติดที่มีฤทธิ์ ในการทำให้เกิดการเสพติดได้รุนแรงมากเมื่อใครติดนิโคตินแล้วไม่ว่าจะนิโคตินจากบุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่มวนธรรมดาก็ตามนั้นโอกาสที่จะเลิกเป็นไปได้ยากมาก เรียกว่าต้องสูบมันเป็นตลอดชีวิตโดยเฉพาะเด็กเยาวชนถ้าติดบุหรี่ ถ้าติดนิโคตินจากบุหรี่ไฟฟ้าแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นทาสของ บุหรี่ไฟฟ้าไปตลอดชีวิต ซึ่งก็จะทำลายชีวิตอนาคตของเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นความหวังของประเทศชาติบ้านเมืองนะครับ เพราะว่าฤทธิ์ของนิโคตินนั้นมันทำลายต่อทุกระบบของร่างกาย ทั้งระบบสมองระบบประสาท ระบบอื่นๆของร่างกาย ระบบหายใจ ระบบหัวใจและหลอดเลือดต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งว่าที่เราจะต้อง แบนคือห้ามนำเข้า ห้ามจำหน่าย ห้ามผลิต ห้ามครอบครอง ห้ามโฆษณา ห้ามใช้บุหรี่ไฟฟ้านะฮะเราห้ามให้บริการด้วยทุกชนิดนะครับ รัฐบาลต้องเอาจริงจังในการที่ปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าเถื่อนที่ลักลอบนำเข้ามาอยู่ทุกวันนี้นะครับ เพราะเป็นการทำลายอนาคตของประเทศชาติบ้านเมือง โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนทั้งหลายที่เป็นทาสของบุหรี่ไฟฟ้า อาจจะโดยรู้เท่าไม่ถึงการหรือโดยถูกชักชวนโดยไม่รู้ข้อเท็จจริงก็เป็นได้เมื่อติดแล้วเนี่ยมันเป็นปัญหาทางสังคมมาก และจากการวิจัยก็พบว่าผู้ที่ติดบุหรี่ไฟฟ้าแล้วเนี่ยนะมันเป็นช่องทางเป็นประตูไปสู่การ ติดยาเสพติดประเภทอื่นๆตามมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นอนาคตของชาติเนี่ยที่ฝากไว้กับเยาวชนที่จะเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติในวันข้างหน้านั้น มันจะถูกสั่นคลอนนะ ความมั่นคงของประเทศก็จะถูกสั่นคลอนไปด้วยเช่นเดียวกัน เพราะนั้นเพื่ออนาคตของประเทศและบ้านเมือง เพื่ออนาคตของเด็กเยาวชนลูกหลานของเรานั้น เราต้องช่วยกันปกป้องอนาคตของลูกหลานของเรา อย่าให้ตกเป็นทาสของบุหรี่ไฟฟ้าได้นะครับ เราต้องช่วยกันทุกภาคส่วนนะครับ ทั้งโรงเรียนทั้งที่บ้านทั้งที่ทำงาน ทุกสถานที่ทุกองค์กรนะครับ ต้องร่วมร่วมมืออย่างจริงจังนะครับ ช่วยกัน ปราบปรามให้จริงจังนะครับ
ครับผมขอบพระคุณครับ
โอเคครับ
อ๋อวันนี้นะคะเราเป็นตัวแทนของมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่แล้วก็เครือข่ายครูส่วนกลางนะคะแล้วก็เป็นเครือข่ายครูเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่จังหวัดนครราชสีมานะคะมากล่าวขอบคุณคุณหมอวรรณรัตน์นะคะที่ท่านได้เป็นกรรมาธิการและท่านก็อภิปราย เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าโดยท่านเล็งเห็น เยาวชนเป็นหลักนะคะโดยที่ท่านจะแบนตลอดเลยนะคะวันนี้เราก็เลยต้องมาขอบคุณท่านค่ะที่ท่านเห็นด้วยกับพวกเรานะคะ
วันที่อภิปรายวันไหนครับ
ท่านได้อภิปรายเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ที่รัฐสภาค่ะ
วันนี้ได้พูดคุยกับท่านเป็นไงบ้างครับ
แล้วเรา
วันนี้ พูดคุยกับท่านท่านท่านก็เห็นด้วยนะคะในฐานะที่ท่านเป็นคุณหมอท่านก็จะรู้ลึกมากกว่าพวกเราอีกนะคะท่านก็ให้คำแนะนำเราว่าต่อไปนั้นเราจะรณรงค์ยังไงให้ได้ผลนะคะท่านก็จะช่วยอีกแรงหนึ่งนะคะในฐานะที่ท่านเป็นคนจังหวัดนครราชสีมาท่านก็จะช่วยดูแลในจังหวัดนครราชสีมาต่อไปให้ เอาเท่าที่ได้นะคะท่านก็บอกท่านจะทำตามท่านจะทำเต็มที่เพื่อให้โคราชของเรานั้นอ่า อ่าเพื่อให้เยาวชนในโคราชนั้นปลอดจากบุหรี่ไฟฟ้าถึงว่าไม่ปลอดก็ให้มีน้อยลงจะไม่ให้เกิดนักสูบหน้าใหม่ค่ะ
แล้ววันนี้ครูรู้สึกยังไงบ้างครับผมที่
ก็วันนี้รู้สึกดีใจนะคะที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนพวกเราเพราะว่าพวกเราเป็นเครือข่ายเล็กๆนะคะโดยที่ก่อตั้งขึ้นมาโดยการทำจิตอาสาโดยไม่มีค่าตอบแทนแล้วก็มีขึ้นชื่อว่าเครือข่ายครูเพื่อเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่จังหวัดนครราชสีมาแต่ว่าเราก็มีหลายภาคส่วนที่อยู่กับพวกเราไม่ว่าจะเป็นมีเพื่อนที่เป็นทหารที่เป็นตำรวจเป็นนักข่าวนะคะครูแล้วก็สาธารณสุขอบจ หลายภาคส่วนที่ช่วยเรานะคะให้เราได้ทำงานเครือข่ายครูเพื่อโรงเรียนโรงเรียนปลอดบุหรี่จังหวัดนครราชสีมาประสบผลสำเร็จค่ะขอบคุณค่ะ